สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเอกสารเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นกันนะครับ ที่มีทั้งเอ่อคู่มือผู้ลงทุนของตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็มีข้อมูลวิเคราะห์จาก Yuanta กับ InnovestX ด้วย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ
คือเป้าหมายเราก็อยากจะสกัดเอาหัวใจสำคัญจริง ๆ นะครับ ที่จะช่วยให้ตัดสินใจลงทุนได้เอ่อรอบคอบขึ้น
อืม อืม
โดยเฉพาะเรื่องการรู้จักตัวเองกับการบริหารความเสี่ยงเนี่ย เหมือนทุกแหล่งข้อมูลจะเน้นตรงนี้มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะสำคัญมากเลยเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันก็น่าสนใจกว่าออมเงินเฉยๆอยู่แล้วนะคะ อย่างที่ InnovestX เขาชี้ให้เห็นว่าเอ่อเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะทำให้เงินเรามูลค่าลดลงได้
ครับผม
แต่ว่าการจะเข้ามาในโลกของหุ้นเนี่ยคือหัวใจสำคัญคือความเข้าใจจริง ๆ ค่ะ แล้วก็หลักการที่พูดกันบ่อยๆเลยนะคะ อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว
อ่า ใช่เลยครับ อันนี้ได้ยินบ่อยมาก
ค่ะ ซึ่งเอกสารทุกชิ้นก็ดูจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดที่สำคัญที่สุดก่อนเลย ที่ทั้งคู่มือ เอส อี ที แล้วก็ InnovestX พูดตรงกันเป๊ะ คือการรู้จักตัวเอง
ใช่ค่ะ รู้จักตัวเองก่อน
ก่อนจะลงทุนนี่ต้องตอบให้ได้ก่อนเลยว่า เป้าหมายเราคืออะไร สั้น กลาง ยาว แล้วก็เอ่อใจเรารับความผันผวนความเสี่ยงได้แค่ไหน
อืม อันนี้สำคัญมาก
ครับ
อันนี้สำคัญมากเลยต่อการเลือกทางเดินของเรา
ถูกต้องครับ การประเมินความเสี่ยงนี้สำคัญจริง ๆ ในคู่มือ เอส อี ที เขาถึงกับมีแบบทดสอบให้ลองทำเลยนะคะ
อ๋อ มีแบบทดสอบด้วย
ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่า เราอยู่ระดับไหน น้อย ปานกลางหรือสูง ผลตรงนี้แหละค่ะ ที่จะช่วยไกด์ได้ว่า เอ๊ะเราควรจะมองหาการลงทุนประเภทไหนดี ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยมากๆ เนี่ย หุ้นอาจจะไม่ใช่คำตอบแรกนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้ารับได้สูงขึ้น หุ้นก็เป็นทางเลือกที่เปิดโอกาสให้ผลตอบแทนสูงขึ้นได้เหมือนกันค่ะ
พอเรารู้จักตัวเอง รู้ใจตัวเองแล้ว ทีนี้ก็ต้องมารู้จักเครื่องมือ ก็คือหุ้นนั่นเอง
ใช่ครับ ซึ่งเอกสารจาก InnovestX และ เอส อี ที เนี่ยเขาก็แนะนำให้ดูที่ปัจจัยพื้นฐานเป็นหลักเลย
อัน
ไม่ใช่แค่ดูราคาขึ้นลงอย่างเดียวนะครับ แต่ให้มองลึกลงไปถึงภาพรวมเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมนั้นๆ แล้วก็เอ่อสุขภาพของบริษัทที่เราสนใจ
ค่ะ เช่น ผลประกอบการเป็นยังไง มีใครเป็นคู่แข่ง ผู้บริหารเก่งไหม อะไรแบบนี้นะคะ
ครับผม ซึ่งการวิเคราะห์พวกนี้ก็จะช่วยเอ่อประเมินมูลค่าที่เหมาะสมของหุ้นได้ในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่ถึงจะวิเคราะห์ดีแค่ไหน การลงทุนมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีนะคะ
แน่นอนครับ
ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่หลักการกระจายความเสี่ยงหรือ asset allocation ที่ทั้งคู่มือเซตและโดยเฉพาะบทความจากยู เอ็น ต้าเนี่ยเขาเน้นย้ำมาก ๆ เข้ามามีบทบาทสำคัญ
แล้วการกระจายความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยครับ มันต้องทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ ครับ เพราะผมเห็นทางยวนต้าเขามีมุมมองที่น่าสนใจกว่าแค่บอกว่าให้ซื้อหลาย ๆ ตัวนะ
ใช่ค่ะ ยวนต้าให้แนวทางที่ละเอียดขึ้นไปอีก เช่น ไม่ใช่แค่กระจายไปหลาย ๆ อุตสาหกรรมเท่านั้นนะคะ
ครับ
แต่ให้ดูด้วยว่าอุตสาหกรรมเหล่านั้นมีความสัมพันธ์กันน้อย ๆ หน่อย low correlation เพื่อลดความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ต
อ๋อ คือไม่ไปด้วยกันหมดว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ หรืออาจจะผสมหุ้นต่างขนาดกันไป มีทั้งหุ้นใหญ่ หุ้นกลาง หุ้นเล็ก เพราะแต่ละขนาดก็มีจังหวะการเติบโตแล้วก็ความเสี่ยงไม่เหมือนกัน และที่สำคัญนะคะคือต้องหมั่นทบทวนแล้วก็ปรับพอร์ต ให้เข้ากับสถานการณ์ตลาดแล้วก็เป้าหมายของเราที่อาจจะเปลี่ยนไปด้วยค่ะ
การปรับพอร์ตนี้เองที่ทำให้เรื่องการติดตามและบันทึกผลมันสำคัญขึ้นมาเลย ซึ่งในคู่มือ เอส อี ที ก็เน้นเรื่องนี้มากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ต้องบันทึก
การจดบันทึกอย่างละเอียดทั้งวันซื้อขาย ราคาจำนวนค่าธรรมเนียมต่างๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่กันลืมนะครับ แต่มันช่วยให้เรารู้ต้นทุนที่แท้จริง
อืม ใช่เลยค่ะ
คำนวณผลตอบแทนเทียบกับเป้าหมาย หรือว่าจะเทียบกับดัชนีตลาดอย่าง Set Index ก็ได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ มันคือการวัดผลกลยุทธ์ของเราเอง ทำให้รู้ว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราทำไปมัน work หรือไม่ work ต้องปรับตรงไหนหรือเปล่า และพอเราซื้อขายหุ้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องเข้าใจอีกอย่างก็คือกลไกพื้นฐานของตลาดนะคะ
ครับ กลไกตลาด
เช่นเวลาเราส่งคำสั่งซื้อขายเนี่ย มันจะมีการจับคู่ตามหลัก price then time priority
Price then time priority
ใช่ค่ะ คือใครให้ราคาดีที่สุดก็จะได้ก่อน ถ้าเกิดราคาเท่ากัน ใครส่งคำสั่งเข้ามาก่อนก็ได้ก่อนค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ อันนี้สำคัญเลยตอนเราส่งคำสั่งซื้อขาย แล้วก็มีเรื่อง T plus ทู ด้วยใช่ไหมครับ ที่เกี่ยวกับวันรับเงินรับหุ้น
ใช่ค่ะ T plus two หรือ settlement นะคะ คือการชำระราคาแล้วก็ส่งมอบหุ้น ซึ่งมันจะเกิดขึ้นใน สอง วันทำการหลังจากวันที่เราซื้อขายไป
ครับผม
การรู้เรื่องนี้ก็จะช่วยให้เราบริหารจัดการเงินในพอร์ตได้ถูกต้อง ไม่ให้เกิดปัญหาตอนจ่ายเงิน หรือว่าตอนรอรับหุ้นค่ะ
นอกจากเรื่องการซื้อขายทำกำไรแล้วก็เข้าใจกลไกพวกนี้แล้วเนี่ย ในคู่มือ เอส อี ที เขายังพูดถึงสิทธิอื่น ๆ ของคนถือหุ้นด้วยนี่ครับ
ใช่ค่ะ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของร่วงนะคะ เราก็มีสิทธิรับเงินปันผล ซึ่งเราจะเห็นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี excluding dividend บอกว่าถ้าซื้อหุ้นหลังจากวันนั้นไปแล้วจะได้ไม่ได้ปันผลในรอบนั้น
อ๋อ เอ็กซ์ ดี คือไม่ได้ปันผล
ค่ะ หรือว่าสิทธิในการเข้าประชุมผู้ถือหุ้น ก็จะใช้เครื่องหมาย เอ็กซ์ เอ็ม excluding meetings ซึ่งนี่ก็เป็นอีกมิติของการลงทุนนอกเหนือจากการเก็งกำไรอย่างเดียวนะคะ
ครับผมสรุปแล้วนะครับ จากเอกสารทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ย การลงทุนในหุ้นให้ประสบความสำเร็จได้ ต้องเริ่มจากรู้จักตัวเองก่อนเลยกำหนดเป้าหมายความเสี่ยงที่รับได้
ใช่ค่ะ เริ่มที่ตัวเอง
แล้วก็เลือกหุ้นโดยวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน จากนั้นก็กระจายความเสี่ยงอย่างมีกลยุทธ์ ตามคำแนะนำที่ละเอียดขึ้นอย่างเช่นจากยูนต้า
อืม กระจายให้ถูกวิธี
ครับ แล้วก็ต้องเข้าใจกลไกตลาดพื้นฐานอย่าง price time priority แล้วก็ T plus ทู ด้วย รวมถึงการติดตามผลแล้วก็ใช้สิทธิผู้ถือหุ้นของเราอย่างเต็มที่
ความรู้ความเข้าใจที่รอบด้านแบบนี้นี่แหละค่ะ คือเกราะป้องกันความเสี่ยงที่ดีที่สุดเลย อย่างที่เซธเฮาส์เเขาบอกเลยว่า การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงสุด คือการลงทุนโดยไม่มีความรู้
จริงครับ
การมีข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งแบบนี้ก็ยิ่งช่วยให้เราเห็นภาพรวม แล้วก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะ
จริงครับ ข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์มาก ๆ เลย ทีนี้เอ่อลองคิดต่อไปอีกนิดนึงนะครับว่า นอกจากเรื่องการวิเคราะห์เชิงเหตุผล กลยุทธ์ต่าง ๆ ที่เราคุยกันไปหมดแล้วเนี่ย การเข้าใจเรื่องอคติทางพฤติกรรม หรือ behavioral biases นะครับ
อ๋อ เรื่องจิตวิทยาการลงทุน
ใช่ครับ ของนักลงทุนเอง หรือของคนอื่น ๆ ในตลาด ซึ่งมันมักจะมีบทความด้านการเงินเชิงพฤติกรรมพูดถึงอยู่บ่อย ๆ เนี่ย มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจลงทุนของเรา แล้วก็อาจจะทำให้เราไขว้เขวจากแผนที่เราวางไว้อย่างดีแล้วได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียวจริง ๆ มันมีเรื่องของจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะศึกษาข้อมูลการลงทุนเพิ่มเติมนะคะ แหล่งข้อมูลอย่างเป็นทางการของตลาดหลักทรัพย์อย่างเช่น set dot or dot th settrade dot com หรือ setinvestnow dot com แล้วก็ set e-learning เนี่ยยังมีข้อมูลแล้วก็หลักสูตรดีๆอีกเยอะเลยค่ะ ให้เข้าไปค้นคว้าต่อยอดกันได้ค่ะ
ครับผมก็เป็นแหล่งข้อมูลที่ดีมาก ๆ เลยครับ